เพื่อนเห็นไหมครับคราบน้ำมันนะครับ ไหลออกทางฝานะครับ ใครเคยเป็นบ้างครับตัดตัดอยู่แล้วแสบหลังนะครับน้ำมัน รั่วนะพอเราเติมเต็มนะครับมันมันรั่วออกทางฝานะครับ ไม่ได้ทางตุกนี้จุกนี้นะครับผมนี่จะรั่วทางนี้ เรามาดูสาเหตุกันนะครับผม ก็โอเคครับเพื่อนๆเรามาวันนี้ก็มาซ่อมฝาถังน้ำมันเครื่องตัดหญ้านะครับ ที่มันซึมนะครับมันซึมออกตามขอบนะครับ ก็มาดูสาเหตุที่มันรั่วนะครับเราสามารถซ่อมได้นะครับผม อ่ะนี่ครับดูครับลูกยางมันขาดนะครับเพื่อนๆก็ใครมีต้นทุนก็เปลี่ยนได้นะครับแต่ถ้าวิธีแก้ไขให้เราก็ซ่อมได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรา ผมพาเพื่อนๆมาซ่อมนะครับ จุดนี้ผมเชื่อว่านะหลายคนน่าจะเจอนะครับตัดตัดแล้วมัน แสบนะมันแสบหลังนะครับน้ำมันมันหกมันรั่วนะพอเราเติมเยอะๆพอเราเคงนะเหมือนเรา ตัดหญ้าที่เอียงๆครับผมไม่ใช่ที่ตรงนะครับจะเจอบ่อยนะผมเองก็ เจอประจำนะครับก็วันนี้เอาเทคนิคนี้มาฝากนะเดี๋ยวเรามาซ่อมนะครับเรามาซ่อมตัวนี้กันนะครับผม ก็มาดูอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับผม อ่ะนี่นะครับเพื่อนๆอุปกรณ์ที่เราใช้ก็มีแค่กรรไกรคัตเตอร์แล้วก็ยางในเก่านะครับ เดี๋ยวเราก็มาทำกันเลยนะครับเพื่อนๆวิธีนี้ได้ผลแน่นอนนะครับผม โอเคครับ อ่ะโอเคนะครับผม เราก็เอาลูกยางเก่าที่มันขาดเนี่ยออกได้เลยนะครับผม นี่ครับ นี่ครับที่มันขาดนะครับที่มันทำให้รั่วนะครับ โอเคนะครับเราแกะตัวนี้ออกมาเหลือแค่นี้แล้วนะครับอ่า ก็เรา ตัวพลาสติกเนี่ยครับ ทาบนะครับผม ทาบแบบนี้เลยนะครับ ตัดนะครับผม โอเคนะเราก็ได้วงประมาณหนึ่งแล้วนะก็ตัดตามที่เราทาบไว้นะเพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวลองวัดดูนะครับผม พอดีไหม อ่ะมันจะเล็กไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวตัดให้ใหญ่กว่านี้นิดนึง ตัดให้มันพอดีกับฝาด้านในของเครื่องนะครับผม อันนี้ผมตัดเล็กไปนิดนึงนะครับ อ่าเอาฝาด้านในนี่เป็นเกณฑ์นะเราจะใช้วัวเนียวัดก็ได้นะแต่กะเอาก็ได้ เนี่ยก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ มาอันนี้วงวงตัวนี้นะมาตัดวงตรงนี้นะ กะเอาดีกว่านะผม กะวง เห็นไหมครับตัดเลยกะกะเอานะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองวัดดูนะ นี่ ประมาณนี้นะครับ ก็ใส่ลงไปในนี้เลยนะครับ มายุ่งเลยเหรอ ใหญ่ไปนิดนึงครับ วัดตัดอีกนะให้มันลงฝาด้านในพอดีนะ โอเคครับเพื่อนๆก็ได้ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับจุกให้มันลงไปอยู่ด้านล่างสุดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองใส่ดูนะครับ อ่าเรามาปิด ปิดไปเลยนะครับ อ่า แน่นขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาตะแคงดูนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เนี่ยตะแคงดูครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ แก้ไขแล้วก็ไม่รั่วนะครับนอกจากรูนี้ครับรูนี้มันก็รั่วปกติแล้วเป็นรูระบายเราอย่าให้รูนี้ตันนะครับมันจะสตาร์ทเฮ้ยน้ำมันมันจะไม่ลงนะครับ เป็นรูระบายเล็กก็ขอบๆก็ไม่รั่วแล้วนะครับเพื่อนๆลองไปทำตามดูนะครับ แล้วก็ฝาปิดก็แน่นกว่าเดิมด้วยนะครับ เพราะว่า ไอตัว ไอตัวลูกยางอ่ะที่เราตัดไปนะครับเพื่อนๆตัวลูกยางที่เราตัดไปอ่ะครับมันจะมา ทาบกับ ไอ ตัวถัง ตัวขอบ ถังน้ำมันพอดีนะครับมันก็ น้ำมันมันก็จะไม่ออกมานะครับตามตามรูนี้นะครับ ก็แต่ว่ารูนี้มันก็ออกนะครับนี่มันจะมีรูเล็กๆนะครับ แต่ก็มันจะมีซึมบ้างนะเพื่อนๆเครื่องใหม่มันก็ซึมบ้างนะแต่ว่ามัน ปกติถ้าโอริงเนี่ยมันขาดนะมันพอใส่น้ำมันเต็มเวลาเราตัดมันจะ รั่วเลยนะมันจะรั่วโดน โดนหลังเรานะครับ ก็วิธีนี้ก็เป็นวิธีแก้ไขแบบง่ายๆไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับอันนี้ ผมวัดไม่ดีนะเราจะใช้โวเนียก็ได้นะเออเพื่อนๆใช้โวเนียวัด ใครมีโวเนียนะแต่วิธีบ้านๆก็วัดตัดเอาง่ายๆนะผมไม่ต้องพิถีพิถันมากนะครับก็เป็นว่าใช้งานได้นะ ก็แน่นด้วยนะ แน่นเปี้ยตึงเลยนะครับผมก็หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องของผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผม
โอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมก็มีเสียงรบกวนบ้างนะครับคลิปนี้เพราะว่าอัดสดนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็มีสาระดีๆก็เอามา นำเสนอให้เพื่อนๆดูอีกนะครับเดี๋ยวก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม